จากมาตรการให้ความคุ้มครองแรงงานนอกระบบกลุ่มอาชีพอิสระของสำนักงานประกันสังคมที่มีมาอย่างต่อเนื่องโดยเริ่มให้บุคคลที่มีอาชีพอิสระอายุ สิบห้าถึงหกสิบ ปีแต่ปัจจุบันนี้เขาได้ขยายอายุในการสมัครออกเป็นอายุ สิบห้าถึงหกสิบห้า ปีเรียกได้ว่ากลุ่มผู้อาวุโสมีเฮได้รับสิทธิมากมายจ่ายน้อยได้ประโยชน์เยอะได้แก่เจ็บป่วยชดเชยขาดรายได้ทุพพลภาพก็ดูแลเสียชีวิตมีเงินค่าทำศพและยังมีเงินเก็บให้ใช้ในบั้นปลายชีวิตในจังหวัดน่านมีกลุ่มผู้สูงอายุที่รอมาตรการในครั้งนี้มีเฮแล้ว
สวัสดีสวัสดีพี่วรภานะคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ อันนี้ก็เป็นกลุ่มผ้าทอเนาะเป็นกลุ่มผ้าทอที่มีชื่อเสียงในจังหวัดน่านด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
นะมันเป็นยังไงผ้าทอนี่มีสวัสดิการอะไรยังครับเนี่ย
ก็กลุ่มผ้าทอบ้านเซาหลวงนะคะน้องเป็นกลุ่มที่ตั้งมานานตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะคะน้องก็ ก็มีมีสวัสสวัสดิการ
มัน ครับ
ก็มีประกันสังคมมาทำสวัสดิการมาตราสี่สิบให้ ตอนนั้นมาตราสี่สิบมันอายุถึงหกสิบเนาะแต่เดี๋ยวนี้ก็โชคดีที่ขยายมี
อืม
สิบห้าถึงหกสิบห้าเนาะ
ครับอืม
เพราะว่ากลุ่มทอผ้านี่จะมีผู้สูงอายุเยอะ
ครับ
อายุหกสิบขึ้นเนี่ยค่ะ
อืมมีเยอะไหมครับมีเยอะไหม
มีมีเยอะค่ะ
อืมเยอะ
ก็
ครับ
ก็ได้โอกาสถ้าขยายขยายอายุขึ้น
ครับ
ก็แม่แม่ก็จะสมัครเป็นประกันสังคมเพื่อ
อืม
อ่ารองรับสวัสดิการหลาย ๆ อย่างเนาะค่ะเนาะ
ใช่ เนาะเจ็บป่วยก็จะได้เข้าโรงพยาบาลมีเงินสวัสดิการมีขาดรายได้อย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ